โอละจะกล่าวว่าท่านดาบส บำเพ็ญพรตภาวนา ตาฤๅษี เจริญธรรมกรรมฐานสำราญดี ตามีศิษย์หลายคน น่าสนใจ คนเรามีศีลมีธรรมลูกนะประจำจิต แต่ถ้าหากผิดศีลธรรม จะชักนำให้ยุ่งไขว่ คนไม่มีศีลมีธรรมประจำใจ ก็มิเท่าใดจะตกได้สู่อบายมุข หิริโอตตัปปะแปลว่าธรรม ความดีนำอยู่ได้ คราวนั้นแหละต้องมีสุข คนเราขาดสัจจะต้องมีทุกข์ และจะหาความสุขก็มิได้ที่เกิดกายมา เอาละกราบนมัสการอาจารย์ เอาละกราบนมัสการอาจารย์หลานได้รู้ เพราะท่านเป็นผู้ชี้ทางให้ ก็ลูกสบายนักหนา เจริญพรลูกเอ้ยนะ ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ดีเลยลูก ดี ดี วันนี้มากันมาพร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวนี้ สวัสดีนะคะพี่หนูนุ้ย
อย่าไปจะเบลอๆ กับกูแล้ว เดี๋ยวจะมาแหลงพี่ น้ำหมากจูโต๊กแล้วกูจกกันแม่มควันพร้อมในอมเยยกันเลยป่านนี้
ก็แสดงว่าพี่หนูนุ้ยไม่เชื่อเลยค่ะที่น้องเคยพูดอยู่เสมอว่าน้องอายุ 19 ปี
19 ว่าหน้า 91 นี่มึง แกเนี่ยกูว่าป้าจะกล่าวมาแบบนี้ 19 เลิกไป
ก็แสดงว่าไม่มีใครเชื่อท่านอาจารย์ ดีลูก ไม่เคยเชื่อปลอดภัย
โต๊กเลยรอมันแจมโบแดง
เออ
ที่สมมติว่าแค่นี้อายุ19 เจงมึงจะไหม มึงกับกูยังไม่เกิดที แล้วพ่อกูกับแม่กูก็ยังไม่ได้กันที เข้าใจ แล้วกูก็ยังไม่ทรงพระมุงมึง เข้าใจ
แสดงว่าผมกับแม่ไม่ได้ปาดกันที
ไอ้ยะ แรงมาห้ามไม่นั่น มึงกว่าป้ามึง
แล้วมันก็เตียวปล้ำไม่เรื่อง เขากี่ปีกี่จะประกันไว้เรา ลักปูลักปลาพอได้แก่ก็ลักคนได้เลย
มันได้แทงกัน
แม่ก็มันเสียเวลาไปเปล่า อย่าไปปล้ำ อย่าไปแหลง อย่าไปใส่ปากมัน ก็ว่าแล้วถ้าบังเกิดนั่งแก่บัณฑิต 3 ปีไม่นาน นั่งแก่คนพาลสักเดียวจะมันนั่งเองหมาเน่าอยู่
ได้แรงออกเลยมึง ได้แรงออกเลยมึง ซอย ใจร่วงดาวแล้ว
แล้วก็ด่า
ก็ด่ากูนะ
ป่านนี้ตลกนะ ก่อนอื่นพ่ออยากจะถามว่า ชาติมันจะรักไหมล่ะลูก โอ้ ชาติเหรอคะ ก็หนูรักชาติยิ่งกว่าชีวิตค่ะ ดีลูก คำว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามสถาบันนี่เราลืมกันไม่ได้นะ แต่นี่ประการสำคัญเรียกว่าพ่อรับจดหมายมาจากกษัตริย์ไกรเทพว่าให้พ่อส่งนักรบไปช่วยเหลือบ้านเมือง อย่ามาทำสงครามนะ แต่นี่เราเนี่ย กูนั่งพิจารณาในวัด ลูกจะบอกบรรดาสานุศิษย์ของพ่อ หาไม่ใครนอกจากมึง แต่ลูกเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่พรือลูกเอ้ย หญิงสู้หญิงชนะ ชายสู้ชายชนะ ให้คิดเสียกันว่าเมืองถลางรอดอับปางเพราะใคร เพราะผู้หญิงไล่ฆ่าพม่าแพ้นะ แต่โอกาสที่เจ้าช่วยเหลือประเทศชาติรบยักษ์ชนะแล้วไม่ต้องรอการแต่งงาน พ่อขอร้องไว้หลบมาวัดเนี่ยนะ ก็แสดงว่าท่านอาจารย์อนุญาตให้หนูไป หันแล้วไปตลกไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองเราเนี่ย ชีวิตเราก็สั้นนักนะ คนเรานี่อยู่ยากกิโลลูกเออ เนี่ยว่าคนเราเนี่ย นึกถึงความตายวันหนึ่งกี่ครั้งลูกไอ้เท่ง โอ้ อาจารย์ถามผม ก็ถามมึงอะลูก ถ้านึกถึงความตายผมว่าวันหนึ่งเป็นพัน อ่ะ มันไม่ใช่พันนะ ไม่รู้จะกี่หมื่น มึงคิดเสียกันลูกเอ้ย เท่งเอ้ย โอกาสที่เราหายใจเข้ามันยังอยู่เลย ยังไม่ตาย ถ้าหายใจออกแล้ววันนั้นแหละตาย โอ้ มันนั่นลาว มันต้องคิดปานนั้น แต่นี่เวลานี้เป็นเรื่องสำคัญ เราอย่างไรเสียนะก็ต้องทำความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองหรือศูนย์รวม นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ สิ่งสำคัญที่ว่าเรานี่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนี่ปล่อยตามไหวเลยนะ โบรู้ปล่อยรู้มั่งไหม เคยตอบได้ล่ะ ไอ้หนูนุ้ยรู้มั่งเออ
คนเราที่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันได้แก่อะไร ก็ประชาธิปไตยแหละ นานกับเรา เราเด็กนักการเมือง นี่ไม่นานก็แล้ว นี่ก็เลือกตั้งอยู่ ก็ปรำได้ไว้ ตั้งพรรคอัน ตั้งพรรคนี้ ส่งพรรคเล็ก เพื่อต้องการรวมเป็นพรรคใหญ่ เพื่อจะตั้งรัฐบาล เพราะ สว. ยังอยู่หลายร้อยแล้ว มันต้องคิดไปนั้น ถ้าไม่น่าก็ต้องได้กับโบดินเราแล้ว ค่อยวิ่งหยุดนะ ก็แล ก็แลเนอะ อันนั้นชวนออกมาจะแหลงให้สัมภาษณ์ว่าพันนั้นพันนี้ บ้านเราที่ไม่ได้พัฒนา ถนนหนทางที่ไม่ได้พัฒนา แต่คราวทักษิณก็ไม่ดูแล แต่คราวแกเป็นรัฐบาล ไซไม่ทำถนนเสียมั่ง จะไปแหลงเพื่อนก็ ไปแลบ้านเพื่อนสุพรรณบ้านนั้น บายแก่ตาย ทำใจประเทศไหนทุกๆ ภาคบายเพ เท่าแต่บ้านเรานี่ วันนี้มาแหลง เมื่อแกเป็นรัฐบาลแล้ว สองสมัยไซไม่ทำ โอ้ มึงเป็นอะไรวะมึงกัน เด็กถ้าเด็กนู้โยประชาธิปัตย์ กราดที่จะบ้าแดง อันแหละคือประชาธิปไตยก็หมายถึงว่าของที่เท่าเทียมกัน ผิดแล้วลูกเอ้ย หนูนุ้ยเออ สิ่งที่เท่าเทียมกันนั่นก็คือเวลาลูกนะ ไหนเวลาพรืออาจารย์ อ๋อ คำว่าเวลาเนี่ย ต้องคิดกันว่ามันเท่าเทียมคนรวยกับคนจน มึงคิดกันว่าตอนเช้ารุ่งตี 6 ค่ำตี 6 รุ่งตี 6 ค่ำตี 6 คนรวยกับคนจนนี่ค่ำเท่ากัน รุ่งเท่ากัน หั้นก็หมายถึงว่าเวลาเท่านั้นที่เราได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน โอ้ เก่งนี่พอดีอาจารย์ โอ้ ไม่ใช่เก่งลูก แต่กูแหลงเรื่องจริงกัน แต่นี่พวกที่ก็มี ถ้ามองดีๆ พวกนักธุรกิจเขาก็ทำเป็นประโยชน์แหละ เขาไม่เที่ยวเฉยอยู่ เขาไม่เที่ยวหวังให้แตกเลือดเหล้าตามบ้านเพื่อนอยู่ ได้แรงออกเลยมึง ได้แรงออกเลยมึง ดูที่ดาวแล้ว มาค่อยก็ด่ากูเลย ไปตลกนะ ให้เจ้าไปเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้ากับปอนโอที่สิ่งที่จำเป็นนะ วันนี้เป็นวันมหามงคลฤกษ์ ไปตอนนี้เลยนะ ยามเสรุ่น ลูกจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ค่ะ เอาไป ไอ้หนูนุ้ยเข้ามาตรงนี้ ไอ้หนูนุ้ยเข้ามาแก่กูนี่ ไอ้แกจะใจเลยนะ ไอ้เบลอๆ จะปลักก็มาอย่างเป้ มาบ้านใจลูกที่ตัว ก็แทงได้เลย ไอ้ที่แทงรอยเหรอ มึงรู้จักการนุ่นยำที่ปองๆ ไอ้นั่นไม่ใช่ปลาปอง มึงบอกเนี่ย บ้าซะแล้ว ว่าพรือลูกไอ้หนูนุ้ย วันก่อนเคยแหลงกับอาจารย์แล้วนะ ไม่ใช่ว่าต้องการที่มาเรียนบวชพันนั้นพันนี้ นี่วันนี้พันพรือนี่ หญ้ากวาดแล้ว ถ้วยแกงล้างแล้ว กินข้าวกันแล้ว ถ้วยแกงล้างแล้ว หญ้ากวาดแล้ว กวาดแล้ว
ไรอะเนี่ย มันไรแกวาดแกไร เกลียด หน้าไม่กวาดบาตรไม่ยืน พอกินกินก่อนเพื่อนเนี่ยช่วยเก่งไว้แล้ว เราเจ้าว่าแต่อ๋อควยนู่นนู่นเนี่ย มึงกันบ้ากันปลื้อแล้วเลย ไม่ได้เป็นทูนเป็นจัน มาโยวัดนั่นจังเสียแรงกับเจ้าหน่อยมาเรียนบวชเรียนไรปันโนปันนี้ ปันปลื้อเดี๋ยวจนกันตังบัดดียังไม่ได้บวชดิ ฉันไม่บวชได้ โอ้เมื่อบวชรู้ไม่เรียนอยากบวชแหม่ ปะ เช ปะกี่เรียนอะไร ก้นหัวใจเครื่องคลิปเราวนอมกว่านี้ กำปลาเลยผมไม่ได้เลยคือนักบวชที่มาบวชตั้งกัดวัดกูยังน้อยๆมาทึกไปแล้วตองพระหมายถึงว่า หากกรวดน้ำได้ไหว้พระเป็นแบบนั้นแหละ มาบวชต้องขั้นหนักได้ หนักเดียวหนักกูเอตรางั้งกูกาดราต้องว่าได้มันหนักกูไม่บวชให้ นั่นกับเราบวชวัดเดินเนี่ย บวชไหนวะก็ลุย อุปชฌาย์ก็ว่าน้ำหนักว่าตาม วัดกับหนักเยทิพหนัก จะไม่ขออาจารย์เกือบนี่แกไม่ได้แล้วแกเบ่งอยู่นั่นเหมือนกันหรอ แกว่าถ้าเกิดขานนาคไม่ได้ไม่บวชให้ ก็ไปวัดอื่นกันหมด แกนี่พระลูกวัดเดียวกันนั้นเดือดร้อนก็ไม่ใช่นั่นตกลงแกเบื่อน้ำหนัก <laughs> เรื่องกับเบียร์นี่น่ากลัวแกบอกเนี่ย แต่กูไม่บวชให้ ก็อย่าบวชไปแหม่มันเกินไปเนี่ย ก็ทำกันกะลุยอาจารย์ตนกับป่านักน้ำหนักหรือลาวอะไรเอง มึงคิดจะท่านต้องคิดจะกันละอาจารย์วันนี้ พี่น้องชาวบ้านร่างกุฏิวิหารโบสถ์ลั่งๆมารู้จักเต่าเด้ยวัดร้างจะหมดแล้วดิ พี่น้องชาวบ้านไหว้ตั้งตานตั้งตีกว่าป้าละบนกันแปดวัดไหว้ครบที่รูป ต้องคิดมานาน ไอ้นั่นก็มันโต๊ะเหมือนกันเลยแต่ว่ากูไม่ได้ทำปรือนะ กันนี่โลกนะกูแลกกันตรงไปตรงมานะทุกประโยชน์แสดงว่าอ้นทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์กันได้แล้วนะ กันนี้กูไม่ใช่ว่าปรือ กูไม่ใช่ยิงใจหลาย แต่กูถือว่าวัดกู กูไม่อยู่แล้วนะ มาทางไหนไปทางนั้น ไป นู่นประตูห้องนี่นู่น ปะ ปักยิก ห้าเลือดไปเนี่ย กูเตือนแล้วกูลูกผู้ชายเหมือนกันนี่ แล้วกูตัดสินใจไง คุยแล้วดิ กันพระเยกไปนี่กูออกจากวัดนี้จะแตกแหมกูกับประโยชน์ไหน เกินไปเนี่ย เนื้อเอ็ด ไอ้เท่งว่าพรือลูก คือปันนี้อาจารย์ พอแบบฮึบ
ไอ้เก่งกับมันไหว้รังก้อยไปขวานหน้าผากกูเหรอ
โอ้ไหว้แล้วไหว้จริง พันพรือลูกนายเท่งที่ว่าอีบวชแล้วก็ไม่ได้บวชอยู่นี่ คือบัดนี้อาจารย์เนอะ ผมเคยบวชแล้ว โอ้ เคยบวชมาแล้วครับ บวชแล้ว แต่ว่าผมที่ได้สึกคือขัดใจกับพระ ชกกับพระ ใช่ไปชกกันเองอะพระ คือไม่ใช่พระวัดเดียวกัน คือผมบวชอยู่นี่แหละวัดตา แบบว่าผมบวชอยู่วัดท่าจีนพันนั้นแหละ โอ้ เด็กท่าจีนนั่นนี่ครับ นั่นเรื่องมัน อันนี้ก็ผมมันแบบว่ายืนบาตรไปถึงกับไอ้พระนู้นก็อยู่วัดน้ำแช็ด โอ้ แบบว่ากันมันมีความขัดใจก็ว่ามันว่าผมมัน อย่าแหลงมัน คือตอนนี้แหลงได้แล้ว มันว่าผมไปยืนบาตรข้ามเขตมัน นั่นเรื่องมัน แบบว่าผมไปยืนบาตรหัวเช้าก็ไปถึงแต่หัวพานนั้นก็พอหลบ กันนี้พระนู้นก็มาถึงแต่หัวพานนั้นมันก็หลบ แต่วันนั้นชาวบ้านก็บ่นผมไม่ข้ามไปท่านู้น เพราะที่พระนู้นไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะมาไม่มา มารับบาตรนั้น ก็ผมไป พอไปถึงชาวบ้านทำท่าใส่บาตรพอดี พระนู้นมานี่ มาถึงโผล่มาแต่กระอ่อยหยัดแม่ป่าเปรตนั้นวะ มายืนบาตรข้ามแก้วก็ชกกันเลยกันนั่น ตาแม่ผมชกให้ ควัดกันกว่าว่าอาจารย์แหลมโต๊ะ หัววอนลุยกอกปานตั้งดน แล้วไม่พระไม่แต่แก้เปลือยอยู่ จันไหนก็แก้เปลือย ไอ้ยะ ควัดกันแหลมได้กว่าปะกับบาตรกลิ้งกรอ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 งในกูดน มันก็กัดหูผม พระนะครับ ผมก็มัดรังไข่ มันก็ควัด ไม่เลิกนี่ กันนาดว่าคนมาแยกก็ไม่เลิก พอดีมันแกร้านน้ำชากัน บนรุ่งสาดน้ำร้อนไรอันก็ได้เลิกนี่ แต่เลยดังนี่ จนเลยลังดังนี่ โอ้ แสดงว่านายเท่งนี่ก็ นี่ได้สึกด้วยความจำเป็นครับ โอ้ ก็โยต่อไปตะกับมัน ครับ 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 ครับ
นั่นนายเท่งเข้าเส้นน้อย
เราแหลงเรื่องจริงนี่
แกแต่งตัวเจ้างามเจิดแล้วเจ้าเดินเฮิดเลิด เบี้ยสักบาทมาในกระเป๋า พบโกก้าจะโยดังแวว เดินเข้าไปกอดคอและขอฉายา
ปรื้อเดี๋ยวแหละ ตอนนี้ก็ดี ไม่มีใจเดี๋ยวละ มึงเหรอ เปลือยเนยบวชไม่บวชล่ะ
บวชได้ที่มีข้อแม้อยู่
ไม่มีข้อแม้เลย
คือแบบนี้นะ อาจารย์ ผมบวชเรื่องบวชไม่ใช่สำคัญเลย ผมก็ตั้งใจไว้บวชนี้เพื่อต้องการถวายองค์พระ
องค์พระไหน
องค์พระนู้นในรั้วในวัง เราก็บวชกันก็ลุยแล้ว บวชกันเพื่อมหากุศลกัน ผมก็บวชได้ ไม่ใช่ยากเย็นอะไรการบวชนั้น แต่ว่านั้นแหละ ผมอยากจะตายปัญหาตื่น ถ้าตื่นแก้ปัญหา ผมออกแล้วผมบวช
ตายมาติกับมัน ตายมาติ ตายมาติ ไอ้ได้พระสักรูปติกับมัน
ผมมีใจจนที่ว่าพานอะไรเอ้ย รถไม่หันแล่นบน
พานผูก
ผิด
พานไม้ไผ่ตรง
ผิด
ผ่านไม้หมาก ผิด เอา ยอม ยอม ผ่านไรรถไม่อั้นแล่นบน
ข้าผ่านโรงกันดูดิ โอ้ จริง นั้นประกันชั้น 1 ยังไม่ไกลพอนะ พี่บอกเนี่ย
เล่นไปแล้วจ้ะ
แต่นี่ผมมีทายเตือนเลยว่า ไก่หอนอยู่ไหน
มาดูมันเลย
หาถูก แล้วหมาหอนอยู่ไหน
หมาหอนมันไหนยัง
ยัง
หามา
ยัง
แล้วอยู่ไหนกันแล้ว
ยอม หมาอยู่ที่ปากมันเลย หมาหอนอยู่ที่ปาก เวลาเป็นผีเหม็น
หาย
พูดแต่ยังไปจากมัน กันผีออกมาแล้ว
อ๋อ ทายมาเลย
ผมมีทายเตือนว่ามีผัวเมียหนึ่งคู่ เดินเข้าไปในป่า พอเสร็จแล้วคนหญิงนั้นอยู่ใต้ ไอ้นี่ ไอ้ส่วนเจ้าผัวนั้นอยู่บน เสร็จแล้วทำอยู่โยง โยง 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 ทำไม่นานก็ได้ลูก
แหละอุบาทว์นะ แหละอุบาทว์นะ เขาร่วมเพศนี่มาใต้พระ เขาร่วมเพศไม่ใช่ ผิด บอกเขาเดี๋ยว ไอ้เทพสัมพันธ์มันนั่นแหละ
ผิด
เอา ยอม ยอม
เขาขึ้นพร้าวเลย
ไหนขึ้นพร้าวพรือ ที่มึงแหลงว่าคนชายทำอยู่โยง โยง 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 แต่คนชายอยู่บน
ถ้าคนชายขึ้นพร้าวเลย
คนขึ้นพร้าวทำ คือปรับต้นพร้าว
เลยโยง โยง โยง
ที่มึงแหลงว่าคนหญิงอยู่ใต้นั่นหลาวแหละ
คนหญิงอยู่ใต้ อยู่ใต้โคนนั่นแหละ
เก็บลูกพร้าว แต่มึงแหลงว่าไม่นานที่ได้ลูกกัน
มึงก็ลูกพร้าวนั่นแหละ
โอ้ อ่ะ กูนึกไอ้นู้นละกัน
อุบาทว์ละ
อ๋อ ไอ้เปรตนั่น โอ้ กูแจ้งเอานั่น เอา ทายมาเลย
ผมมีทายเตือนว่า
มันมีคำคมสุภาษิตอยู่ มาสามสี่คำ เติ้นจงเรียงให้คล่อง ท่อง
มาเลย
อ๋อ ไอ้นั่นเลยชัดเจน นะ มีอยู่ว่า กันเขารักกู เรียงให้คล่อง
ท่องมาเลย
กันเขารักกู
เออ
กะกูรักกันเขา
ผิด
เขารักกันกู
ผิด
กูรักกันเขา
ผิด
เอา ยอม
ก็เขารักกันนั่นแหละ
แล้วกู
แล้วยังไงมึงกันเลย
ไอ้ตายโหงหันปื้อแล้วกันนะ แจงง่ายๆ เบลอเดี๋ยว <laughs> โบรู้ไปเปิดน้องกันนะ อีนุ้ยดวงใจเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองกันมั่ง ทำความดีกันแหละมั่งเถอะวะ
ครับ ได้กันนะ ได้ถึงนายกเลย <coughs> อ๋อ อ๋อ
ใช่
ไปขับบนลาอย่างนี้ ปะ เป็นเนือน เอานี่เบอร์หนังล่ะนี่ หนังอีแม่ไรขับบนไม่เป็นล่ะ
นั่งอี เลยก็กับหลงเลยที่
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชล ลมพัดมาชื่นใจ ไอ้ยะล่ะคะ
ว่าต่อไป ถึงตาแม่มันรินนี่กินบัว อันใจ
อาจารย์พร้อม
ถึงตาแม่มันรินนี่กินบัว พันบัวรำพันแควนไกว ใช้ได้ปะดิ จะเก็บดอกตูมดอกบานก็สั้นแกงไกว แล้วจะเก็บดอกไหน กันนอกบ่ตูมบ่บาน
จำได้อยู่ มือเพลง มึงคำเพลงไง
โอ้ โอ้ อย่าไปปล้ำมึง เสียงไม่ดี ว่า ผมเสียงไม่ดีจริง แต่ว่าทำนองจังหวะผมดู มึงนี่ครับ ท่านอย่าลืมว่าผมขับนะ ฝ่าป้านาหนังเพลนมาแล้ว ผมเคยขับนาโบสันนาเกลือมาแล้ว มึงนี่ครับ แต่ไหนวะ ควนนาแค วัดควนนาแค พอดีก็ฝังลูกนิมิต พอดีไปขับเด็กเจ้า เจ้ากำกริบ นายอาพันธ์ ผมขับจำเสวัก นายเบอร์เลือ ปะ ก็อย่าให้เลย นายมือพอ ขับจอดก็ปรือวะ คือปันนี้อาจารย์ บ้านผมพอดี คนแก่ตายอยู่ประมาณ 100 เหลือ กันนี้ก็ว่าตั้งบ้านแล้ว บัดพรือตั้งบ้านกัน ตั้งบ้านหลังสวนปาล์ม ตรงว่าพรือ แม่เอ้ย เขาเล่นไอ้ลอยล็อกกรอกแกรกกระปายข้าวดำบี้อีแกง กว่า 50 วงได้มึง น่ะ ว่าเบี้ยว่าป้อนจะหมด กันนี้ผมก็นั่งขับ ชมเจ้าภาพ คนมาในงานมานั่นแหละ กันนี้การขับบอดอาจารย์นาเราในการขับ หูตาต้องไว แล้วต้องปกป้องเจ้างานมานั่นแหละ ผมนั่งขับ พอดีขับ รถมาจอดที่ปากตูงานสองคัน รถคันสีแดงแต่ว่าตู้ขาว กำลังคาด้วยควายกินหมอนอยู่แพรม แพรม แพรม ผมขับติด ขับว่าพรือ ว่างานนี้พอได้ พอได้ ก็รถอันไหนก็มา ตั้งหมวดตั้งจ่าแล้วก็มาสองรถ โบ รถ ตูมเดียวชาติ ยังเหลือแต่ตัดกัก อันใดไปแต่หนังเริงคนหนึ่ง ไอ้นั่นหรือก็ยกขึ้นไม่รอด กันนี้พอว่าโบตำรวจหลบมันแล้วกัน โบนายมือปอก คนพัน คนพัน 2,000 ผมได้ ตอนนี้จะมิได้นำพี่ชายไปนอนกันหน้าบัลลังก์ หน้าบัลลังก์ สำนักพระฤาษีทอง โดยเฉพาะนางนี้ก็คือนางสาวโสภิน หล่อนก็เป็นศิษย์พระฤาษีทอง ในเมื่อว่าหล่อนได้ทราบข่าวจากโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าใครฆ่ายักษ์อันธพาลสำเร็จแล้วจะได้แต่งงานกับฟ้าชาย เธอก็ดีอกดีใจอยากจะไปฆ่ายักษ์กับเขาด้วย สนทนาหารือกันนายยอดทองและก็บังสมอ ติดตามต่อนะครับ